กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PP Story Hub กันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆคงเคยได้เห็นสัตว์แปลกๆ หรือสัตว์ที่มีหน้าตาน่ารักน่ารักมาเยอะแล้ว สำหรับวันนี้เราจะพาไปดูกับสัตว์ที่หน้าตาพิลึกเหมือนหลุดออกมาจากต่างดาวยังไงอย่างนั้น แต่แท้ที่จริงแล้วพวกมันอาศัยอยู่ร่วมกับดาวดวงเดียวของเรานี่แหละ ว่าแต่พวกมันจะหน้าตาแปลกพิลึกขนาดไหน ลองดูเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรก นั่นก็คือ Venezuelan Poodle Moth เป็นสายพันธุ์มอธที่ถูกค้นพบเมื่อปี 2009 ณ ประเทศเวเนซุเอลานั่นเอง 2. Glaucus Atlanticus หรือรู้จักกันในนามมังกรสีฟ้า สามารถพบได้ในเขตน้ำอุ่นของมหาสมุทร 3. Dumbo Octopus หรือหมึกดัมโบนั่นเอง จัดอยู่ในสายพันธุ์หมึกร่มซึ่งพบได้ทั่วโลกค่ะ ดูหน้าของมันแล้วแปลกจริงๆค่ะ 4. Red-Lipped Batfish ปลาชนิดนี้ถูกพบในหมู่เกาะกาลาปาโกส และเป็นปลาที่ว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ มันจึงใช้ครีบเอวในการเดินที่ก้นมหาสมุทรแทน 5. Leafy Seadragon อยู่ในวงเดียวกันกับม้าน้ำ พบได้ตามแนวชายฝั่งทางใต้และตะวันตกของประเทศออสเตรเลีย ถือเป็นปลาทะเลที่มีกระดูกแข็งชนิดหนึ่งเลยล่ะ 6. Macropinna Microstoma เป็นสายพันธุ์ของปลาชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่ความลึกประมาณ 600 เมตรถึง 800 เมตร และยังเป็นปลาที่ส่วนหัวมีความใสจนเห็นอวัยวะภายในได้ชัดเจน นับว่าแปลกมากเลยทีเดียวค่ะ 7. Blue Parrotfish เป็นปลาสีฟ้าสดใส สามารถพบเห็นได้ในน้ำตื้นที่เขตร้อน และกึ่งเขตร้อนของมหาสมุทรแอตแลนติกตะวันตก และทะเลแคริบเบียนค่ะ สีของมันสวยและแปลกมากๆเลยใช่ไหมคะ 8. Panda Ant จริงๆแล้วมันเป็นตัวต่อที่มีรูปร่างละม้ายคล้ายกับมด ลำตัวมีแถบขนสีคล้ายกับแพนด้า มดแพนด้านี้มีชีวิตอยู่ได้ประมาณ 2 ปีเท่านั้นเอง 9. Sunda Colugo เป็นสายพันธุ์ของบ่าง พบได้ที่ประเทศอินโดนีเซีย ไทย มาเลเซีย และสิงคโปร์ 10. Japanese Spider Crab หรือปูแมงมุมญี่ปุ่น อาศัยอยู่ในน่านน้ำใกล้ประเทศญี่ปุ่น และมีช่วงขาที่ขนาดใหญ่ ถือว่ายาวที่สุดในจำพวกสัตว์ขาปล้องเลยก็ว่าได้ มีขนาดอยู่ที่ 5.5 เมตร แม้รูปลักษณะจะดูสยอง แต่มีรายงานว่ามันเป็นสัตว์ที่นิสัยอ่อนโยนมากเลยนะ 11. Saiga Antelope มันเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมที่พบได้บริเวณทวีปยูเรเซีย มีโครงสร้างจมูกที่ใหญ่และดูแปลกตา แต่มองใกล้ๆแล้วก็แอบน่ารักเหมือนกันนะ 12. โลมาอิรวดี เป็นโลมาที่พบในอ่าวเบงกอล และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีลักษณะเด่นที่สุดของมันก็คือ หัวมันกลม และลำตัวสีเทาเข้ม น่ารักเอามากๆเลยล่ะ 13. Sea pig หรือเรียกตรงๆได้เลยว่าเป็นหมูทะเล จัดอยู่ในกลุ่มปลิงทะเลน้ำลึก ซึ่งพบได้ที่มหาสมุทรแอตแลนติก แปซิฟิก และมหาสมุทรอินเดีย อาศัยอยู่ที่ความลึกมากกว่า 1,000 เมตร รูปร่างมันเหมือนหมูไหมคะ 14. Glass Frog กบแก้ว พบได้ที่แถบอเมริกาใต้ อยู่ในกลุ่มของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ตรงช่วงท้องของมันมีความโปร่งใสจนสามารถมองเห็นอวัยวะภายในได้อย่างชัดเจนเลยล่ะ 15. แพคคู เป็นสัตว์ที่มีฟันเหลี่ยม เหยียดตรงเหมือนกับฟันของมนุษย์มากเลย แต่ไม่เหมือนกับปลาปิรันย่านะ เพราะแพคคูนี้จะกินอาหารจากพืช เป็นยังไงกันบ้างคะ ถึงแม้รูปลักษณ์ของพวกเขาจะดูประหลาดและพิลึกเหมือนหลุดออกมาจากต่างดาว แต่ก็แฝงไปด้วยความน่ารักในขณะเดียวกัน ถึงแม้ว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะหาดูได้ยาก แต่ก็หวังว่ามันจะอยู่คู่กับดาวเคราะห์ของเราไปนานๆ อย่าเพิ่งรีบสูญพันธุ์ไปซะล่ะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ